ไอ้บ้า โอ้โห แม่นเนี่ยก็จะวางไอ้สัตว์เลย โอ้ย มึงไปเอามาจากไหนวะเอ็มเจ็ดเก้าเนี่ย เฮียกูท้อว่ะไอ้ควายเอ้ยมึงทำกับกูอย่างนี้ได้ไงวะ เมื่อกี้ถ้ามันไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะเมื่อกี้แม่งก็บานลั่นไปแล้วเมื่อกี้เบื่อเกมว่ะผมว่าเกมมันไม่สมดุลเกมมันไม่สมดุลอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันแบบมัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เมื่อกี้ผมเกาะสาวมันไม่น่าที่จะโดนเม็ดเดียวตายเกมมันไม่สมดุลเวลาผมยิงมันเนี่ย เนี่ยหน้าหน้าชนหน้าเลย ผมยิงมันได้โดนหกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะ เมื่อกี้แม่งหยอดมาจากฝั่งพม่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเข้าฝั่งไทยโดนกูเม็ดเดียวไอ้เหี้ยกูยิงแม่งต่อหน้า หยอดแม่งต่อหน้ายังไม่ตายเลย เกมมันไม่สมดุล เกมควรปรับปรุงนะครับยิงมาจากคุณเขาแม่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยเข้าฝั่งไทยกูตายเฉยเลย Free Fire เข้าหัวเป้าเออ เอ็ม เจ็ดเก้า เข้าหัวกู แม่งเมื่อกี้ เอ็ม เจ็ดเก้า เมื่อกี้โดดมงเลยเมื่อกี้โอ้โหแม่งหยอดมาเมื่อกี้ผมโดดมงผมเลยตายมั้ง บัดโท หนึ่งสี่เลยไหม มา รอดูหนึ่งสี่ให้มันรู้สักบ้างว่าใครคือ number one <laughs> มาครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดหนึ่งสี่ easy เกินนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีใครเอาผมลงนะฮะ เช็ดหน้าจอก่อน เพราะว่าผมจะเอาจริง กูเช็ดทุกเกมเลย อ่าเมื่อกี้เครื่องมันร้อน ไม่ไม่ไม่ขยับเองด้วย อ่าเดี๋ยวมึงรู้จักเดี๋ยวมึงรู้จัก หนึ่งสี่ฉบับ R.I.P
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้นครับผมจังหวะนี้ผมได้โดดไปคาตูนะฮะทุกคนเราจะเล่นไปสู่หอดูดาวนะครับผมเมืองที่เราช่ำที่สุดเราไม่เคยตายเมืองนั้นเลยนะครับ มาครับผมลงมาแล้ว จังหวะนี้เราเห็นศัตรูอยู่หนึ่งตี้นะฮะอยู่บนหัวเถิก มันมีคนลงเก็บรถวะขับรถวะ แต่เราก็ทำการโดดไปครับจังหวะนี้เอาโอเคนะฮะเราจะรอดหรือเปล่า ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครหยุดพี่ชายคนนี้ได้เขาคือกาย R.I.P โอ้ยใช่อายเขาวะ หาสิแม่มเงยปืนก็ผม ปืนลูกปืนเดี๋ยวเขาสิมาบัตรนี่ มากันแล้ว โอ้แม่เกมไม่สมดุลนะสัตว์เลยเกมไม่สมดุล โอ้โห ไอ้กูได้ตลกมาเนี่ยสุดเลย สี่สิบโอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แม่งไอ้อะไรวะสี่สิบตึงๆผมไปด่าพวกปากดีแป๊บหนึ่งนะก็ดูผมเล่นสี่สี่สักเกมหนึ่งมันเป็นการวอร์มโอ้มันได้วอร์มแน่เลย ไปวอร์มสี่สี่ก่อน สุ่มทีม สี่สี่จำดับมา ผมยังไม่ได้วอร์มนี่หว่ามาต้องวอร์มเราต้องวอร์มสี่สี่ก่อนเว้ย เฮ้ยพวกมึง ฮัลโหลพวกมึง ฮัลโหล ฮัลโหล โทรศัพท์ไม่แถมไม่อะเวลาไปซื้อมา โทรศัพท์ไม่แถมไม่เหรอ
อ้าว ทำของนี้
แล้วบุตรไทยเป็นปะเนี่ย ตามพี่มาน้องเดี๋ยวพี่พาแชมป์พี่แชมป์ทุกเกมเลยเมื่อกี้ พี่แม่งโคตรจะ pro player
สุดเลยเยอะ ใส่
มันอยู่นี่น้องมาตามพี่มาน้อง
โอ้
ตามพี่มาน้องตามพี่มาน้องตามพี่มา น้องไปข้ามมาเลยน้อง
First blood. โอเคโอเคครับพี่
อ่าดูดูดูพี่เก็บสามไปน้อง เห็นเปล่า
เอ็มเค
ไอ้มันอยู่ทางเทิงมันอยู่ทางเทิงน้องมันอยู่ทางเทิง อ่าดูไว้ สวัสดีพี่
เป็นของหนู
เยี่ยมเลย
ไม่รู้ เหลือ
เฮ้ยพูดภาษาอะไรวะ
จะเป็น ที่สาม
ฮะพูดภาษาอะไรเนี่ยพูดภาษาอะไร
ไทย
มึงเง็กมึงงกมึงงกอยู่นั่นแหละมึงโถ่เอ้ย มึงแอบแม่เล่นเกมเหรอฮะ กูฟ้องแม่นะมึงแอบแม่เล่นเกมอ่ะ
ฮะ ชื่ออะไรอ่ะ
แม่ไอ้นี่มันแอบเล่นเกมแม่ แม่มึงโดนแม่ด่าแน่มึงโดนแม่ด่าแน่ เฮียเงียบไปเลย
คิว cooldown อยู่
เฮ้ยมันทำอะไรกันน่ะ โอ้โห
Double kill.
โอ้ โห ทำไมน้องไม่ทำอะไรเลยวะพี่ยิงดาวไปสองตัวแล้วเนี่ย
หนึ่งตัวพี่หนึ่งตัว
หนึ่งตัวเหรออ๋อโอเค
ไหนพี่ผู้ชายเหรอ เบอร์ถูกปะ
กระเทยผมกระเทยครับ สรุปเองแอบแม่เล่นเกมใช่ไหม ฮะ
ไม่
แอบใครแอบพ่อ ไม่เป็นคนอย่างนี้วะเฮ้ยทำไมมันโดดสูงอะน้อง
มันเป็น
โปรปะเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ้ยดาวหนึ่งน้องดาวหนึ่งดาวหนึ่งน้องเอามาเลยเอาน้องเอามาเลย ดาวสองน้องดาวสองน้อง น้องมามามากับพี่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 
First blood. Double kill.
มีเอโคด้วยเป็นไงเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยลูกซองพี่ทำตกวะน้องเฮ้ยใครเก็บลูกซองกูไปวะเออแม่ด่านะ เออน้องดีมาก สวยงามนี่แหละ เดี๋ยวพี่พาแชมป์น้อง พี่ซื้อมาตั้งแพงไม่งยังจะมาเก็บอย่างนี้ไม่ได้นะมันอยู่ไหนอะเพื่อน เพื่อนยิงคนเดียวอะเพื่อน มันอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่เหรอ นี่ดูไว้ดูไว้ดูไว้เป็นสเต็ป
Triple kill.
เฮ้ยเฮ้ยตึงว่ะ พี่อายุเท่าไหร่ ผมอายุเก้า
อายุเก้าขวบเหรอพี่อายุสิบเอ็ด
เองเราเล่นวิ่งตั้งหลายปีเลยอะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่หลายปีหรอกน้องน้องเกิดช้าไง พี่พาแชมป์เองเกมเนี้ย หมูหมู เพราะพี่แรงเยอะสุด
อ๋อ ใช่ใช่ใช่พี่เล่นเยอะสุดแล้ว
ใช่ใช่พี่
แล้วก็เสียงเข้มด้วย พี่เรา
เอ้ยอยู่ใต้ตีนอยู่ใต้ตีนมาเด็กใต้ตีน สวยน้อง ทำไม่ได้เองพี่แย่เลยว่ะ
First blood.
ไอ้น้องมึงปล่อยมันยิงกูได้ไงวะน้อง ฆ่ามันน้องนี่อ่ะมันเป็นลิงอยู่มันเป็นลิงอยู่ยิงก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนฆ่ามาเลยฆ่ามาเลยเรามันเยอะอยู่แล้วเรามันเยอะอยู่แล้วน้องเอ้ยสวยงามพระรามสอง
Double kill.
พี่พี่ไม่เป็นไรถ้าตอนนี้เราเล่นเสร็จเราไป ทำสูตรมันไหม
อ่าซ้ำสอบแบงค์เลยน้อง
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่ออ่าดุล ดุลพี่ชื่อดุลเราพูดดิดุล
อับดุลอับดุล
อับดุลเลยพูดอับดุลเลย
อย่าลืม
ไปตรงนั้น
พี่พี่ พี่คือเบอร์หนึ่งของสกาสกาของเรื่องของไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอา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 เฮ้ยวิ่งใส่แม่งเลยเนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เลย โอ้ยผมจะ ขอเลย มันชกกันอยู่
First blood.
ทำเนี่ย
เอ้าอุ้ยไอ้กดโดนแบบนี้ไอ้ควายเฮ้ยตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมันจุบเพื่อนอยู่
ไม่เป็นไร
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาฆ่ามันเลยเพื่อน
เพื่อน
มันจุบเพื่อนมันจุบกันหนึ่งแล้วมันจุบกันหนึ่งแล้วมันจะจุบอีกหนึ่งแล้วเพื่อนหลังไอ้วอเข้าไปยิงแม่งเลยเพื่อน
จัด
ไอ้เพื่อนสุดยอดเลยเพื่อนเฮ้ยจุบพี่จุบพี่
เลยยัดเลย
ฆ่ามาเลยฆ่ามาเลยเฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตายบงเอ้ยนั่นแหละแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
เย้ ติงว่ะติงว่ะ
ถึงว่า ไม่ได้ซ้ำศพมาเลยวะน้อง
ไอ้
เดี๋ยวเกมนี้พี่พี่พี่ขี้เกียจทำเกมแล้วน้องจัดการเลยนะ น้องไหวปะ
เรียนไม่นอน
ฮะ
ไม่ ลองลองลอง
น้องฟังวิทยุอยู่เหรอน้องก็แก๊กก็แก๊กอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยใครเล่นสไนวะสุดยอดเลยวะ
อ่ะป่ะ เราแพ้เราซ้ำถึง
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ทางเทิงมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ที่
เฮ้ยข้างล่างมา ล่างมาล่างมา
First blood.
แรงไปแล้ว เฮ้ยมาช่วยผมด้วย
กับบาลั่นไปดิ
เราไม่ไหว
<laughs> เฮ้ยมันเหลือสองตัวเองน้องมันอยู่ไหนวะ
ผมไม่ไหวแล้วมันสองตัว
นึกว่าจะเก่งว่ะ โอ้ยนี่ขนาดแอบแม่เล่นยังแชมป์ใช่ป่ะน้อง น้องแอบแม่เล่นปะ
ไม่
ใช่เปล่า
ใช่
เดี๋ยวพี่ฟ้องแม่น้องนะ อยู่ไหนอะอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่ไม่เจ็บ หรือเปล่า
ไว้มันจะตายมันจะตาย
มันตายแล้วมันตายเลยก็ต้องบอก อืมไป
เฮ้ย โอ้ยน้องมันอีกวัวมึงไม่ดูอ่ะน้อง เอ้าโหน้องสุดยอดมากเลยน้องโคตรเก่งเอ้าในนี้ไม่ไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า น้องสาว น้องสาวมันจะตายแล้วน้องสาวโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหสเต็ปซ้ายขวาหน้าหลัง
Double kill.
โอ้โห เป็นไงบอกแล้วใคร เอ็ม วี พี ก็ให้มันรู้ไป <laughs>
ที่บน
เห็นปะพี่เนี่ยแปดคิวเลยน้อง อ่าเป็นไง